สวัสดีครับวันนี้พบกับผมลาสนะครับวันนี้ก็จะมาทำการตีบวกแหวนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในเกมเลยนะครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูเลยว่าความสามารถมันเป็นประมาณไหนนะครับโดยแหวนนั้นก็คือแหวนของตัว อ่าขอหาก่อนแป๊บหนึ่งนะ จะเป็นแหวนแหวนพิเศษใช่ไหมมันอยู่ทางด้านหมวดแหวนพิเศษนะครับ จะเป็นทางด้านของอ้าวหายไปไหนเนี่ย อ่านี่นี่นี่โอเคยังอยู่กับมิเรียนะครับเดี๋ยวกดถอดออกมาก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาตีแหวนนี้กันนะครับนั่นก็คือแหวนของผู้คลุ้มคลั่งระดับสูงนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าออฟที่ผมจะตีเนี่ยจะเป็นทางด้านของตัวอำพรางนะครับมาดูกันว่ามันจะติดไหมนะ แหวนอำพรางที่ผมได้เตรียมมาก็ค่อนข้างแบบเยอะมากๆเลยนะแบบเรามาเริ่มคลิปกันเลยเพื่อให้แบบไม่ให้มันเสียเวลาเกินไปเนาะ โอเคเดี๋ยวเนี่ยผมก็เตรียมแหวนอำพรางมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะตีแล้วมันจะเป็นประมาณไหนเนาะเดี๋ยวมาเริ่มตีกันเลยนะครับมาวงที่หนึ่งมาเลย พับโอเคขึ้นมาเป็นขั้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ มาที่ขั้นต่อมาเลย โอเคอย่างเป็นขั้นที่หนึ่งอยู่นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ก็ตีพึบโอเคครับสวยครับขึ้นมาขั้นที่สองแล้วนะครับก็ตีไปเรื่อยๆนะครับอำพรางผมมีเยอะอยู่นะ แต่มีเยอะก็ขอให้มันรีบๆติดก็จะดีกว่านี้นะครับโอเคอย่างนี้สวยงามนะครับขึ้นมาเป็นขั้นที่สี่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มา ขั้นที่ห้ากับแหวนที่เหลืออีกจำนวนประมาณนี้มันจะติดไหมนะมาดูกัน ขึ้นมาเลยตีมาติดๆนะครับพึบไม่ติดนะวงแรกนะครับ วงที่สองนะครับยังไม่ติดครับเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเป็น หกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ฮึบ ยังไม่ติดนะตีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอเคเปอร์เซ็นต์จะตันแล้วนะอีกนิดหนึ่งขอติดก่อนได้ไหมโอเคเปอร์เซ็นต์ตันแล้วนะคือห้าบวก สามจุดเจ็ดเก้า คือเปอร์เซ็นต์ที่สูงสุดของการตีบวกแหวนนะครับ ก็มาดูกันว่าดวงเราจะคือดวงเราได้แหวนมาแล้วนะครับแต่เราจะชวดแบบตีประดับแหกไหมนะ ก็ตีเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่ได้นับเหมือนกันว่าวงที่เท่าไหร่เนาะผมก็กดไปเลยรัวๆนะครับ ฮึบเอาเอาอ๋อเฮ้ย เฮ้ยค้างอย่างนี้ก็ได้เหรออ๋อต้องแบบว่าหมุนวงหมุนไปหมุนกลับหมุนไปหมุนกลับแล้วเราก็จะติดใช่ไหมเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอโอเคนะสวยงามนะครับตีติดมาแล้วนะเดี๋ยวแหวนวงนี้นะเดี๋ยวผมเอาลงคลิป arena คลิปต่อไปแล้วก็รีวิวให้ดูแน่นอนนะครับโอเคตีติดเรียบร้อยแล้วนะคือว่าคือแบบเร็วมากนะคือแบบตอนแรกเฮ้ยมันค้างหรือเปล่านะคือแบบหมุนไปหมุนกลับหมุนไปหมุนกลับแป๊บเดียวติดนะครับถือว่าโชคดีมากๆนะครับโอเคมา เรามีแหวนรีวิวต่อแล้วนะถือว่าใช้ไปใช้ไปก็น่าจะเยอะอยู่หรือว่าไม่เยอะผมก็จำไม่ได้นะผมก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราไม่ได้หยุดแค่วงเดียวแน่นอนนะครับเพราะว่า อี พี ก่อนก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ตีแค่วงเดียวใช่ไหมล่ะผมที่จริงอ่ะผมจะตีแหวนตั้งแต่ต้นเดือนแล้วล่ะแต่แบบรอแหวนใหม่มันมาเพราะว่าผมอ่านสารพัฒนาว่าแหวนใหม่มันจะมาอาทิตย์นี้ผมก็เลยรอให้มันมาก่อนแล้วค่อยแบบมาตีรอบเดียวในอาทิตย์นี้นะครับโอเคมาหลังจากพูดกันเสร็จนะครับแหวนวงต่อมาที่เราคิดว่าเราจะตีนั่นก็คือแหวนของตัว ลดพลังป้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรลดพลังโจมตีของสี่เป้าหมายกับห้าเป้าหมายนะครับจะเป็น อ่าแหวนตัวนี้เลยนะ เนี่ยแหวนเลือดสีแดงสดของอิซาเบลล่านะครับ ก็จะเป็นแหวนตัวนี้เลยนะ มาดูว่า มันจะติดไหมนะ เพราะว่าแหวนวงนี้เนี่ยผมมีเยอะมากๆนะครับ ก็คือไม่เคยได้ใช้งานไปเลยนะฮะ เฮ้ยครั้งเดียวติดขั้นสองเลยนะ ก็ก็โอเคก็ก็ดีอยู่นะ ดีดีดี win อา rate มันน่าจะสูงขึ้นนะครับ โอเคมา ขั้นสองแล้วขอไปขั้น เฮ้ยตอนแรกจะพูดขั้นสามแล้วมาขั้นสี่เลยนะ เฮ้ยทำไมดวงดีช่วงนี้ดวงดีผิดปกตินะครับ โอเคมา ตีเรื่อยๆนะ ฮึบขั้นห้าไม่ใช่นะครับ ก็ยังไม่ขึ้นขั้นห้านะ ขั้นห้าไม่ยังไม่มายังไม่มามา คืออันนี้เนี่ยมันมีเยอะมากๆนะครับ คือยังไงก็คิดว่าวันนี้คงติดแหละ ยังไงก็คงติดนะครับ ตีเลยฮึบโอเคมา สามจุดเจ็ดเก้า แล้วถ้าเกิดตีอีกสองวงไม่ติดผมจะผัดไปอีกวงหนึ่งนะซึ่งเป็นวงไฮไลท์ของรอบนี้เหมือนกันไม่ต่างจากวงแรกนะครับ ฮึบฮะ เฮ้ยพูดสองวงติดมาเฉยนะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง เฮ้ยบอกสองวงติดก็สองวงติดนะ รอบต่อไปของวงเดียวติดได้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอเคมาอีกวงหนึ่งนะครับก็จะเป็นวงไฮไลท์ของเราเหมือนกันนะผมคิดว่าผมจะตีเป็นตัวของแหวนผู้พิทักษ์นะครับ แหวนผู้พิทักษ์เนี่ยผมจะตีเป็นแหวนสวรรค์นะครับก็คือ อ่าแหวนที่ผมเล็งไว้ที่จะตีเนี่ยจะเป็นแหวนโต้นะครับก็คือจะเอาคิดว่าจะเอามาใส่ให้ตัวของทาราไม่ก็ตัวโนอานะครับเอาไว้โต้เนาะ บางคนอาจจะใส่ตัวโคก็ได้นะก็คือแหวนโต้เนี่ยผมได้ประดับสวรรค์มาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในนี้น่าจะมีเลือกอีกอันหนึ่งนะโอเคมีเลือกอีกใบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตีกันเลยว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับสำหรับประดับโต้ผมนะประดับโต้ผมมีอยู่ทั้งหมดสามมีทั้งหมดเจ็ดวงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหินเสริมแบบตีไปช่วยมันด้วยนะเดี๋ยวมาเริ่มตีกันเลยว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับก็คือสองวงแรกเนี่ยติดเร็วมากนะครับเดี๋ยวมาดูว่า วงนี้มันจะติดเร็วไหมนะก็คือขอให้ติดเร็วๆเถอะนะแบบเออคือคือคือกลัวแบบใช้ดวงไปกับสองวงแรกแบบสองวงที่แล้วเยอะเกินไปนะโอเคมาลองกันที่วงแรกเลยนะครับตีไปพึบขึ้นมาขั้นหนึ่งนะครับเป็นการ อ่าตอบโต้สอง turn นะครับ ตีไปต่อที่วงที่สองนะครับ ฮึบขึ้นมาเป็นขั้นที่สองโอ้ยังดีอยู่นะยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นขั้นสามได้ไหมปั๊บโอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บอย่างนี้สวยงามนะ สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับสิบสามเปอร์เซ็นต์ละ สิบสามเปอร์เซ็นต์นี่ ขอเป็นขั้นสี่ เฮ้ยหมุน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 หลายรอบอย่างนี้ โอเคนึกว่าหมุนหลายรอบแล้วดีดขึ้นขั้นห้าเหมือนรอบที่แล้วนะโอเคก็คืออันนี้ผมคิดว่าน่าจะขั้นสี่ก็พอแล้วนะ น่าจะน่าจะขั้นสี่ไหวนะ หรือว่ามันไม่ไหววะ เฮ้ย ยี่สิบแล้วนะจะยี่สิบแล้วนะวงสุดท้ายแล้วนะครับปึ๊บโอเคขึ้นมาขั้นสี่นะครับสวยงาม เราจะใช้ทางด้านของหินเสริมพลังยัดลงไปเลยนะครับ หินเสริมพลังตัวนี้จะอ่าเขาเรียกอะไรเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมโอเคมาตีเลย หินเสริมพลังอันแรกหมุนติดปึ๊บ ยังไม่ติดนะครับ ก็สิบอู้ถือว่าเปิดมาสูงนะ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ อันนี้เราเปิดไปอีกหนึ่งวงนะครับ กลับไปฮึบไม่ติดนะครับ โอเคมา เออ เราน่าจะเอาไอ้อันนี้มาเพื่อเร่งเปอร์เซ็นต์ก่อนเนาะ เราลืมไปนะครับ ว่ามันเร่งเปอร์เซ็นต์ได้นะ คือเมื่อกี้มันเป็นบวกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ยังไม่บวกแบบ สามจุดเจ็ด เขาเรียกว่าอะไร สามจุดเจ็ดเก้า นะครับ ก็เลยมันก็เลยอาจจะยังแหกอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาลองบวกเปอร์เซ็นต์นี้อย่างนี้ไปก่อนเนาะ ฮึบ โอเค ขึ้นมาอีก หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็อันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เรา เรามีแค่ชิ้นเดียวนะครับ ติดเถอะนะ ติดเถิด ติด ติด ติดมาแล้วสามวง เอ้ย ติดมาแล้วสองวง วงนี้เป็นวงที่สามจะได้หรือไม่ หนึ่ง สอง ไปเลย ฮึบ โอเค ติดนะครับ สวยงาม <laughs> ก็โอเคนะครับ มีแหวนประดับสวรรค์หนึ่งอันใช้งานแล้วนะครับ ก็ โอเค สวยงามมากนะครับ เฮ้ย รอบนี้มา เฮ้ย รอบนี้เรามาแบบดวงดีมากๆนะ คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีโอกาสไม่ติด ผมก็กลัวใจแป้วๆอยู่นะ ก็ตีไปสามวงติดรวดๆเลยนะ เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะตีอีกสักวงนะ รู้สึกว่าดวงมันมาผิดปกตินะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าจะตีวงไหนดีนะ ต้องไปดูในคลังประดับผมเนาะ อัญมณีนะครับ ไม่ใช่อัญมณีสิเครื่องประดับเนาะ เครื่องประดับผมมีฟิกห้าพัน ฟิกห้าพัน ผมน่าจะ น่าจะล้นแล้วแหละ ห้ามเกตผมก็มีแล้ว อันนี้ก็มีแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูในนี้ก่อน ในคลังนี้มีอะไรบ้าง อ่า มีอัตราบล็อก มีเพิ่มความเสียหาย มีหลบดีก แล้วก็มีความเสียหายตายตัว แต่มันมีแค่สองสามวง มันยังน้อยอยู่ เออ เอากระจัดบัฟก็ได้ กระจัดบัฟดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ย meta ของทางด้านตัว ตัวทารามันมาเยอะมากนะครับ ดังนั้นคนก็เริ่มแบบใส่ขจัด buff กันเยอะขึ้นมากๆนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะขจัด buff นี่ น่าจะตีให้แหวนไหนดี ตอนต้องต้องต้องมาคิดก่อนนะครับว่าเราจะตีใส่แหวนไหนนะครับ ว่าระหว่างแหวนของตัวแหวนผู้พิทักษ์กับแหวนของ ไอตัว ของความมุ่งมั่นเนี่ย เราจะเลือกอันไหนนะ ผมคิดว่าน่าจะเลือกเป็นความมุ่งมั่นแล้วกันเนาะ หรือว่าผู้พิทักษ์ดี คืออันนี้มันน่าจะได้ มันน่าจะ อ่า มันน่าจะได้ใช้ครบๆแหละ ผมคิดว่าน่าจะเป็น เราน่าจะตีเป็นตัวของ ความมุ่งมั่นไปเลยเนาะ เพราะว่ามันสาม turn เหมือน มันสาม turn เหมือนกัน ก็อาจจะแบบเอาไว้กันตัวของตัวทาราลดเลือดนะครับ เดี๋ยวผมขอหาแหวนที่ยังไม่ได้ตีก่อนนะ เพราะว่าความมุ่งมั่นผมเนี่ยเอาไว้ใส่พวก พี วี อี เยอะมากนะ อันนี้ไม่สนพลังป้องกัน สี่ห้าเป้าที่เพิ่งตีไป ฟิก อ่า เป็นบล็อกก็ได้ โอเค น่าจะสละ อ่า สลัก เขาเรียกว่าอะไร อ่า เอาของตัวบล็อกทิ้งไปหนึ่งอันนะครับ มา มาตีกันเลยว่าเราจะได้อีกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ มาเริ่มกันเลยที่อันแรกนะครับ อันนี้ถ้าเกิดถ้าให้ดีเนี่ยขอขั้นสี่นะ คือขั้นสี่เนี่ยกำลังดีนะครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นบล็อกใช่ไหมจะได้ไม่กดผิดนะ โอเคไป วงแรกนะครับปุ๊บขึ้นมาขั้นสองโอ้สวยนะ ขั้นสองเป็นแปดเปิดอ่าแปด turn นะครับ ถ้าให้ดีเนี่ยขั้นสี่นะครับ ขั้นสี่ติดนี่ถือว่าโอเคนะ ขั้นสองอยู่นะ ก็คือมีแค่สี่วงมันยังมันยังตีไม่มันนะ ถือว่าถ้าเกิดอีกอีกรอบหนึ่งขึ้นดีดขึ้นขั้นสองนี่เอ้ยขั้นสี่นี่จะดีมากนะปึ๊บโอเคขั้นมาขึ้นขั้นสามครับเจ็ด turn นี่น่าจะลง arena ยังไม่ไหวนะครับ เพราะว่า ดูจากสภาพแล้วแบบมันต้องห้า turn อ่ะห้า turn กำลังกำลังสาม turn อ่ะดีที่สุดนะครับ แต่ห้า turn น่าจะพอแบบพอแบบทูไทยไปได้เนาะ เราคิดว่าเราน่าจะตีสักวงแล้วกัน เป็นวงสุดท้ายนะครับ ก่อนปิดคลิปเนาะ อ่าเราน่าจะตีเป็นตัวในเรือๆนะ ต้องมาดูกันว่าวงในเรือๆนะครับ อ่าน่าจะเป็นวงตัวตัวของสี่ห้าเป้าแล้วกัน ตีเป็นอันสุดท้ายนะครับ ตีจนหมดเลย ตีใส่แหวนตัว เอ้ยหรือว่าเราจะตีต้องต้องคิดก่อนนะคือคือตอนนี้แบบว่าไม่ได้มีแผนอะไรเลยนะ แบบไม่ไม่ได้มีแผนว่าจะมาตีวงไหนเป็นพิเศษเลยนะครับ เออใช่ใช่ใช่น่าจะตีฟิกห้าพันนะครับตีตีฟิกห้าพันเลยเป็นวงสุดท้ายเนาะ อ่าฟิกห้าพันเราเอาออกมาให้หมดเลย ฟืด วงคือคือตอนนี้เริ่มแปลกใจกับตัวเองว่าตัวเองดวงดีหรือว่าตัวเอง หรือว่า raid มันง่ายลงนะ เออเราเลือกเป็นเกลิดัสใช่ไหมรอบที่แล้ว เกลิดัสหรือว่ามีเหรียญนะจำไม่ได้ เอาเอาใครก็ได้แหละมันน่าจะตีติดเหมือนกันแหละ <laughs> โอเคมา เริ่มที่แหวนฟิกห้าพันนะครับอันนี้น่าจะตีฟิกห้าพันให้เป็นวงสุดท้ายก่อนจากลานะมา วงแรกเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาวงที่สองเลย วงที่สองขึ้นมาขั้นสองนะครับ แล้วก็ขั้นสองอยู่นะยังไม่ได้ขึ้นขั้นสามนะ ตีไปเรื่อยๆนะครับกดเรื่อยๆเลย ขั้นสองเฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้เริ่มเริ่มดวงดวงเริ่มกุดแล้วนะอ๋อโอเค อ่าพอพูดดวงกุดปุ๊บนะครับดวงผมก็กลับมาอีกครั้งนะ <laughs> คือมาเรื่อยๆนะ ก็อันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะมาดูกันว่ามันจะติดตอนวงที่เท่าไหร่นะครับ น่าจะติดตอนบวก สามจุดเจ็ดเก้า แหละไม่น่าติดตอน หกเปอร์เซ็นต์ นี้หรอก ตีไปเรื่อยๆนะครับขึ้นมา สองจุดห้าสาม แล้วนะ สามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตันเรียบร้อยนะครับเหลืออยู่สามวงนะครับ ติดได้ไหมติดเลยปุ๊บยังไม่ติดนะครับสามวงสุดท้ายนะครับ โอเคยังไม่ติดน่าเออเออใช่ใช่ยังมีอยู่ในกล่องจดหมายอีกนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีอยู่ ว่ายังมีอีกสองวงนะครับกดมาเลย เฮ้ยกดผิด อ่าไม่เป็นไรนะกดกดไปเถอะ ได้ตัวมิโฮะมาเนาะ อ่าตีมาอีกเลยปั๊บยังไม่ติดนะครับวงสุดท้ายก่อนจากลาครับ ฮึบไม่ติดนะก็ยังยังยังแห้งอยู่นะก็ถือว่าสามวงแรกเราติดเราก็โอเคแล้วอะเพราะว่าวงที่เหลือนี่เป็นแบบเหมือนกับ อ่าของเสริมนะครับว่าสามวงแรกเราพอมันติดปุ๊บผมก็ผมก็ happy แล้วนะเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูว่าเราติดวงไหนไปบ้างนะเดี๋ยวเราเลือกเป็นตัวเกลิดัสเนาะเกลิดัสอ่าตัวกรอบแดงนำโชคนะครับแหวนที่เราตีติดนะครับเราสรุปก็คือแหวนความอ่าแหวนคุ้มข้างเนี่ยเราติดเป็นอำพรางเจ็ด turn นะครับแล้วก็แหวนมุ่งมั่นเราติดเป็นอ่าลดความเสียหาย สี่ถึงห้า เป้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว ของ แหวนอ่า แหวนเขาเรียกว่าอะไรแหวนตอบโต้นะครับเราก็ได้เป็นตอบโต้มาเจ็ด turn นะครับถือว่าสามวงแรกติดนี่ก็โอเคแล้วมากๆแล้วนะถึงวงสุดท้ายจะเป็น fix ห้าพันที่ไม่ได้ติดเนี่ยเพราะว่าที่จริง fix ห้าพันผมก็มีล้นแล้วแหละแต่มันไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าวันนี้ดวงดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็คงต้องจบคลิปแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับก็สามารถกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับขอบคุณครับ